เบัวไทยเบัวไทยก็จะโต๊ะไทยพี่น้องค่ะอันเบัวอันนี่แหละคนขี่ไหเบัวบัเก่งเนาะขี่ไหเบัวบัเก่งกับบัวจำนีกับที่บัวโอเคอันพึ่งพึ่งเก็บช่วงลูกสาวมาเนาะพึ่งเก็บช่วงลูกสาวมานี่กระต้่มใบใส่อัน อาจารย์ไร่เนาะวันตามดูผักนะคะคลิปนี้กับผ้าเบิงนั่งเล็กคะ่ะขอบคุณในการรับส้มด้วยค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณทุกคนทุกกําลังใจที่มอบให้เพื่อให้กันคือเก่าเป็นกําลังใจให้กันได้กันตลอดไปนอกพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณที่มารับซ้ำนะรับฟังรับส้มเนาะและพี่พ่อนกับเจว่ายุ่งสี่หลักจับโทรศัพท์บอกันอาจารย์กดกติกาเบิดนะ กับโบยจากไายไปเรียกจะพิษก็ดจะล่าจอนเนาะพี่น้องขากับโบยจากไายกับทายอย่างสี่แล้วน้ำหัวน้ำสวนอย่งสี่เลยเบิงวิวธรรมชาติเราไปอยู่หนีเนี่ยนอกกับไรเติบอยู่ตะกี้งอนใหญ่ใหญ่เด้พี่น้องขาเดี๋ยวนี้เพ่อกะเพราะว่าเหดอันนีพนไม่ไม่นอกเก็บพนไม่ไม่พนกับรังปลงคือไม่ไม่พนกับพันงามเนาะต้มเซนตู้เย็นไว้ลูกสาวมาลูกสาวกับไปพอดีลูกสาวกัไปเห็ดสางไร่ได้เพ่นกับได่มาหนาเพ่นกับเก็บมาให้กับสอบหนึ่ง ก็เกลือผักบ่งหยังไปยังสีนอบ่งต้นใหม่บ่งสีส้มวิวยังสีนะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่นอพาชมกัและวบี่พนพาชมตามรั้วตามสวนตามดูผักนะคะคลิปนี้กับพ้าเบิ่งนั่งเล็กค่ะขอบคุณในการรับชมด้วยค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีขอบคุณทุกคนทุกก,กาลังใจที่มอบให้เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะ่ะใหญ่แล้วใ่ญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่แต่่ะกับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะ แต่ว่าแล้วพี่พ่อจักน้อยกับงามค่ะพักนั่งเล็กค่ะพาพีพ่อหนองมาช่มมึงพักนั่งเล็กบอกอยู่น้าหัวน้าสวนคือเก่าค่ะเอาหน้าออกกล้องจังสีละอยู่นีละไปอยู่นีเนี่ยนอกจากไรเตืบอยู่ตะกียอดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องค่ะเดี๋ยวนี้พวกกัเพะว่าเหตดอันนีเพิ่งใหม่เนาะเก็บเพิ่งใหม่เพิ่กําลังปรุงคือใหม่เพิ่งกับพันงามเนาะอันนั้นกดกติกาเบิดนะ กับบอยกทายไปเรียกจะพิษกดจะล่าจอนเนาะพี่น้องขากับบอยกทายกับทายยังสี่แล้วหัวน้ำสวนยังสี่เลยเบงวิวธรรมชาติเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องขาใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อมาท่านอยากอยู่อีกจังมือสองมือจังจะเก็บแกงหนย่ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กผอยากัะมาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกำลั่างปงค่ะกำลั่างปงลายอ่าจะไปอยู่หนีเนี่ย นอกกับไล่เติบอยู่ตะกี้ยอดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องคะเดี๋ยวนี้เพ่อกะเพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่นใหม่ไม่นอกเก็บเพิ่นใหม่ไม่พวกรลังปรง่งคือใหม่ไม่พึ่นกับบ้านงามเนาะ <S <S แววๆอย่งสิแหละผ้าพีผ้านองมาเบิ่งน้ำหัวน้ำสวนคือเก้าเบิ่งน้ำหัวน้ำสวนพี่น้องขาเบาไทยโอ้เบาไหวเบาไทยกับบะเกงเบามิบ้านอยากอยู่อีกจัามือสองมือจังจะเก็บแกงหนึผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผ้าย,ยากก็มาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะ พักนั่งเล็กก็า่างปงค่ะก็าลังปงลายเพื่อให้กันคือเกาเป็นกําลังใจให้กันได้กันตลอดไปนอกพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณที่มารับซ้ำรับฟังรับส้มเนาะแลวพี่พ่อนกับจเจวา่าจงสี่หลักจับโทรศัพท์บอกที่มาชมคลิปนะคะชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะกาดูโฆษณาให้จบด,ด,ด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะที่มาชมคลิปนะคะชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะ ดูส่งนนาให้จบด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะน้องบอกแหววเขาโทรศัพท์นี่เขาจะว่าบ่าบ่ากาับสังแล้วบ่าบ่าได้เงินได้ทองเนาะว่าบ่าว่าวหรือว่าอยากกินน้องลอยน้องมะหอยมะลอยมะลอยก็อยู่ในหนองในสะก็มีค่ะมะลอยมะลอยนะคะตะ <c oughs> พีพรกับเจ้าบ่นี่พักน้ำเรียกงามู่เด้อพี่น้องซ้ำนี่ก็คือโอเคยูหยอดซ้ำนี่เพราะว่าต้มใส่ตู้เย็นไวบลูกสาวมาลูกสาวก็ไปพอดีลูกสาวกับไปเฮ็ดสางไร่ได้ พนก็ได้มาหน้าพนกระเก็บมาให้กระสอบหนึ่งอันกัเก็บบวบไท่บวาไทยกจะโต๊กไท่พี่น้องค่ะอันบวาอันนี่ละคนขี่ไห่บวบบเก่งเนาะขี่ไห่บวบบเก่งกับบวเดือดซัมนี่กับถือว่าโอเคเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องค่ะหญ่แล้วหญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่ถราว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อมีมาชมคลิปนะคะชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะ ค่ะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณคะ่ะสวัสดีคะ่ะต้มใสนตู้เย็นไว้ลูกเสาวมาลูกสาก็ไปพอดีลูกสากับไปเห็ดส,สางไร่ไดพ่นกระได้มาาน่าพ่นกระเก็บมาหาก้กระสอบหนึ่งอันก็ะเก็บวาอยู่หนีเนี่ยนอกกระไรเติอบอยู่ตะกีงยอดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องคะ่ะเดี๋ยวนี้พอกะเพราะว่าเห็ดอันนี้พ่นใหม่ๆนอกเก็บพ่นใหม่ เพิ่งกำลังปงคือใหม่ๆเพิ่งกับพัท่นงามเนาะหรือว่าอยากกินน้องลอยน้องมะหอยมะลอยมะลอยก็อยู่ในหนองในสระก็มีค่ะมะลอยมะลอยนะคะถ้าพี่พอนกัเบเจว่าจไปอยู่หนีเนี่ยนอกกับไยเติบอ,อยู่ตะกีหยอดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องคะ่ะเดี๋ยวนีเพ,พอกาเพราะว่าเห็ดอันนี้เพิ่งใหม่ๆเนาะเก็บเพิ่งใหม่ๆเพิ่พกงกำลังโปงคือใหม่ๆเพิ่งกับบุทนงามเนาะเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะ่ะใหญ่แล้วใหญ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่ทตาว่ะ กับพ่อเก็บพ่อแกงลาลาเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อนี่ฟักน้าเรียกงามไปเด้อพี่น้องซ้ำนี่ก็คือโอเคยูหยอดซ้ำนี่เพราะว่าน้องบอกแว่ๆก็โทรศัพท์นี่เขาจะว่าบ่าบ่ากับซังแล้วบ่าบ่าได้เงินได้ทองเนาะว่าบ่าว่าก็คนดื่มอันกรึบกรึบกรึบรหลอดนะไม่ดื่มยังเดาพี่น้องค่ะอันดื่มแต่เลี้ยวนี่แหละแต่เมืออตะวันตอนมืออตะเวียนนี่กําลังปรุงไยกําลังปรุงค่ะ ผักนางเหล็กนะคะเพื่อนเพื่อนทุกคนทุกท่านถ้าใครอยากใครสนใจอยากกินแกงผักนางเหล็กพอไปกับมวนมวนเปิดเนาะมเอาส่างไร่ใดบรรยากาศเนาะส่างไร่ใดเฮ็ดแม่นเขาบอกว่าเบิงผู้เขาบ้าให้เฮาว่าบ้าบ้าเนี่เขาบอกว่าเบิงให้เฮาเแต่ว่าพี่น้องเขากับบิ่มาอยู่หนีเนี่ยนอกกับไรเติบอยู่ตะกีนยอดใหญ่ใหญ่ได้พี่น้องคะเดี๋ยวนีพวกกะพะว่าเฮ็ดันนี้พ่นหม้เนาะเก็บพ่นหมเพนกล้า่งป่งคือใหมเพิ่นกับพรทานงามเนาะจังหน่อยกับงามค่ะ พักนั่งเล็กค่ะพาพีพ่พหนองมาชมมึงพักนั่งเล็กบอกอยู่น้าหัวน้าสวนคือเก่าค่ะเอานาออกกองจกงสีละอยู่นีละนี่กาลัางปรุงไหลก,กําลัางปรุงค่ะผักนั่งเหล็กนะคะเพือพ่อนเพื่อนทุกค,คนทุกท่านถ้าใครอยากใครสนใจอยากกินแกงผักนางเหล็กเกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องค่ะไงแล้วไ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พ่อ เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องคะ่ะไงแล้วไ่แล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่แต่ว่า,ากับพ่อเก็บพ่อแกงละเนาะแต่ว่าแล้วพี่พอนะเบิ<แ>่งพักเบิ่องหยังไปยังสีนาอเบิ่งต้นใหม่เบิ่งสีส้มวิวเังสีนะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่เนาะพาชมกันแล้วพี่พอพาชมตามรัว้วตามสุนเบาไท่เบาไทยก็จะตกไท่พี่น้องคะ่ะอันเบาอันนี่ละคนขี้ไห้เบาบาเกงนะ่งเนาะ ที่ให้ว่าว่าแกงกัเบว๊วยแซมนี่กับที่ว่าโอเคท่านอยากอยู่อีกจัามือสองมือจังจะเก็บแกงหนึ่ผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กไผักยากกับมาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กกําลัางปรุงค่ะกําลัางปรุงลายอย่อันนั้นกดกติกาเบิดนะ โบยากไทยไปเรียกจะพิกษกดจะลาจอนน้องพี่น้องคะ่ะกับโบยากไทยกับทายยิงสี่หลังหัวน้ำซวนยิงสี่เลยเบิ้งวิวธรรมชา,าติเบิ้องเอาไปใส่ดอกค่ะเขาในเมืองกับจากไทยจากไทยบื้อแต่แนวไทยแต่แนวไปทั้งหดกับมี่ยังให้กันคือเา่าเป็นกำลังใจเห้กันได้กันตลอดไปน้องพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณที่มารับซ้ำรับฟังรับส้มเนาะแล้วพี่พ่อนกับเจ้าเเวยิงสี่ลัจับโทรศัพท์บอกหรือว่าอยากกินน้องลอยน้องมะหอยมะลอยมะลอยก็อยู่ในหนองในสะก็มีค่ะมะลอยมาลอยนะคะ <se ller> ถ้าพี่พอนกันเบเจวเบมงพักิึงยังไปยังสีน้อบิึงต้นใหม่ิ่งสีส้มวิวยังสีนะชมวิวทิวทัศน์อยู่ในรั้วในสวนเรานี่ยน้อพาชมกัแล้วพี่พอนพาชมตามรั้วตามสวนท่านอยากอยู่อีเจ้ามือสองมือจัาจะเก็บแกงไนยผักนางเหล็กค่ะผักนางเหล็กผักยากกับมาเอาเด้อผักนางเหล็กค่ะ พักั่งเล็กก็ล่างปงค่ะก็ล่างปลงลายเพื่ให้กันคือเก่าเป็นกําลังใจให้กันได้กันตลอดไปนอกพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณที่มารับซ้ำรับฟังรับส้มเนาะแล้วพี่พ่อนกับเจว่าจงสีหลักจับโทรศัพท์เอาอันพึ่ง,พ,งพึ่งเก็บอ่าส่วงลูกสาวมาเนาะพึ่งเก็บส่วงลูกสาวมานี่กะตม้มใบใส่อันอันไรเนาะนค่ะถ้าอยากกินนะคะใส่ผ้าพยนโคผ้าพยนโคก็มีค่ะและ้วนอกพี่น้องค่ะเนาะ อันบ่ไดแต่กี่ซื้อจะคข้องก็คือเขียนบ่ไดดเขียนบ่ได้แต่ขนาดยังเบานี่กรลิ่นก็ยังจะไปแล้วลิ่นก็จะพันกันละให้เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้วพี่น้องค่ะไงแล้วไงแล้วใกล้จะพ่อกินแล้วพี่น้องใกล้จะพ่อแกงแล้วนี่แต่ว่ากับพ่อเก็บพ่อแกงละละเนาะแต่วาและพี่พ่อเบาไววกับเบาวบาทองเบาซากเบาวบาเป็นกับเบาไปตามอาการจะคล้องเนี่ยนาะพี่น้องน้ะพาพี่พาะนองมาส้มพักนั่งเล็กพักนั่งเล็กค่ะพี่รองค่ะยน อันนั้นโกติกาเบิดนะกับบยกระถ่ายไปเรียกจะพิษกคจรจะล่าจวนน้องพี่น้องขากับบยกรถ่ายกระถ่ายอยู่ทังสี่แล้วหัวน้ำซวนทังสี่เลยเบิ้งวิวธร,รรมชาติก <c oughs> ็เชิญนะคะมีหนังพร้อมอยู่นี่มีหนงังภาพยนตร์โคใส่ะคะ่ะมีนะคะใครต้องการกาแะมาเก็บเอาได้นะคะจะแถมให้มาชมคลิปนะคะชมคลิปให้จบจนถึงที่พักโฆษณาด้วยนะคะดูโฆษณาให้จบด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะัน อันนั้นกคกติกาเบิดนะกับโบยกระถ่ายไปเรียกจะพิษกคตรจะล่าจอน้องพี่น้องขากับโบยกระถ่ายกระถ่ายยังสี่หลังหัวน้ําสวนยังสี่เลยเบิ้งวิวธรรมชาติเปลี่ยนอันนั้นกคกติกาเบิดนะกับโบยกระถ่ายไปเรียกจะพิษกคตรจะล่าจอน้องพี่น้องขากับโบยกระถ่ายกระถ่ายยังสี่หลังหัวน้ําสวนยังสี่เลยเบิ้งวิวธรรมชาติเแต่นอกพี่น้องขาเนาะ อันบ่อดแต่กี่เสื้อจะคข,ข้องก็คือเขียนบ่อใเขียนบ่อใแต่ขนาดนยังเ้าเนี่ยกระิ่นก็ยังจะไปแล้วลิ่นก็นจะพั่นกันละนี่กำลังปรุงหลายกำลังปรุงค่ะผักนางเหล็กนะคะเพื่อนเพื่อน,นทุกคนทุกท่านถ้าใครอยากใครสนใจอยากกินแกงผักนางเหล็กค่ะไม่กว่าคนดื่มอันกรึบกรึบกรึบโรดนะไม่ดื่มยังเราพี่น้องค่ะอันดื่มตั้งแต่เรี่ยวนี่แหละแต่